เมื่อช่วงเช้ามีหิมะตกบางๆ ออกไปซื้อkimbub แล้วก็ไปซื้อกาแฟ สะสมพอยต์แลกไดอารี่ได้วันสุดท้ายพอดี ลานออกกำลังกายแถวบ้าน ช่วงโควิด เขตเอาเชือกมาพันไว้ไม่ให้คนมาใช้หรือรวมตัว เริ่มทำข้าวเช้าตอนสิบโมง มาม่าเกาหลีใส่ผงปรุงตอนน้ำเดือดก่อนใส่เส้น เขาว่าอร่อยกว่า ช่วงนี้โกโก้จะชอบมาชวนคุยตอนกินข้าว สมกับเป็นแมวนักพูดจริงๆ กินเสร็จแล้วก็เริ่มทำงานบ้าน บ้านเราต้มชากินสลับกับกินน้ำเปล่า มีสายรุ้งด้วย เห็นไหม แวะเล่นกับมันดู แคะขี้หูขี้ตา ทำงานบ้านต่อ บ้านเลี้ยงแมว มีเครื่องกรองอากาศก็ช่วยเรื่องฝุ่นได้มาก แต่ก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ จบงานบ้าน พักกินขนมกล้วยที่สั่งจากร้านคนไทยที่นี่กับกาแฟเมื่อเช้า เริ่มทำมื้อเย็น หม้อหุงข้าวเกาหลีพูดได้ด้วยแหละ เมนูวันนี้กิมจิจิมหรือแกงเคี่ยวกิมจิ คนไทยอาจจะคุ้นกับกิมจิจิเกหรือแกงกิมจิมากกว่า แต่กิมจิจิมเมนูนี้จะน้ำน้อยกว่าและรสชาติเข้มข้นกว่า แล้วก็ใช้เวลาเคี่ยวหมูกับกิมจินานกว่า ยิ่งนานยิ่งอร่อย ข้าวใกล้เสร็จแล้ว กิมจิจิมก็เสร็จพอดี รวมๆแล้วใช้เวลาเคี่ยวชั่วโมงกว่าๆ จริงๆหมูไม่ต้องหั่นก็ยังได้ เปื่อยนุ่มสุดๆ แกะพัสดุกันบ้าง สั่ง iPhone ทางออนไลน์ ส่งแบบไวติดจรวด สั่งเมื่อวานวันนี้ก็ได้เลย สีอื่นหมดเกลี้ยง เหลือแค่สีนี้ แต่ขี้เกียจรอก็เลยสั่งเลย เปิด Netflix ดูซีรีส์